ร่วมกันพัฒนาการศึกษาและวางงานในอาชีพมาจนถึงวันที่เกษียณอายุราชการ การจัดงานในครั้งนี้แบ่งออกเป็นสองช่วง ช่วงวงย้อนยุคโดยได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านเนินดินแดง ผู้นำชุมชน ชุมชน ผู้ปกครองศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านเนินดินแดง ตลอดจนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ได้ให้การสนับสนุนการจัดกิจกรรมอย่างเต็มกำลัง บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในพิธีกล่าวเปิดงาน สามสิบห้า ปีที่ภาคเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมิขอบคุณครับ
การสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านเนินดินแดงและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผมรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเชิญเป็นประธานเปิดงาน สามสิบห้า ปี ที่ภาคเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ของโรงเรียนบ้านเนินดินแดง ในวันนี้ โรงเรียนบ้านเนินดินแดง เป็นโรงเรียนที่มีชุมชนเข้มแข็ง ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง มีผู้บริหาร คณะครูที่มีความรักความสามัคคีกันในการทำงาน มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติงานและจัดงานเกษียณอายุราชการ ให้กับบุคลากรในโรงเรียน ซึ่งทราบว่าในปีนี้ มีข้าราชการเกษียณอายุราชการจำนวนหนึ่งท่าน คือ นางพิริดียอดยาดี ครูเก๋ครูชำนาญการพิเศษ ซึ่งท่านเป็นผู้ที่ปฏิบัติงานด้วยความวิริยะอุตสาหะทุ่มเท แรงกายและแรงใจเสียสละอดทน และในโอกาสที่ท่าน ทั้งจะเกษียณอายุราชการในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ กับผมขอให้ท่านทั้งหลายจงใช้ชีวิต ขอโทษนะขอให้ท่านจงใช้ชีวิตหลังวันเกษียณ ด้วยความสุขกายสุขใจ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงและขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านนับถือ จงบันดาลให้ท่านทั้งหลาย ถึงพร้อมด้วยอาวุธ วันนะสุขะพละมีพลังกายพลังใจ ที่จะสร้างสรรค์และทำประโยชน์ให้แก่สังคมและประเทศชาติต่อไป บัดนี้ ได้เวลาอัน สมควรแล้วกับผม ให้ขอเปิดงาน สามสิบห้า ปีที่ภาคเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมิณบัดนี้
ค่ะขอขอบพระคุณนายอเนกธรรมธรรมสนิทเป็นอย่างสูงนะคะ หนึ่งสองสามค่ะ หนึ่งสองสามค่ะ เฮค่ะเฮ หนึ่งสองสามค่ะ ค่ะ
อยู่ตั้งความเฟื่องความรักทุกคนรู้จักรักไปตรีลำวงยามนี้สุขที่ชื่นชมเด็กป้าเด็กป้าเด็กป้าต้องมาสนใจใครอยู่ลงรักชี้ชมก็ลงสุข เราสวยๆเราสวยๆจ้า ร้องเพลงรำนำก็ได้เราเพลงมาเราจะสุขสนุกตั้งแต่ให้น้องยนวิญญาณ เรื่องราวของเราก็สุขสมเราสมสุขสนุกไม่รู้อยู่ตามโลกชมโลกรักทุกคนรับประจำรักไมตรีรำวงยามนี้สุขที่ชื่นชม เด็กป้าเด็กป้าเด็กป้ามาสนใจ ว่ามันต้อง รักที่ชมก็ลงสุข ช่วงนี้เรียนเชิญนะคะเอามาร่วมรำวงด้วยกันนะคะ เรียนเชิญเลยนะคะ อะไรปะปะปะ ไปกันต่อนะคะ
เรียนเชิญทุกท่านนะครับ
ใจวันนี้สบายดีที่แม่ บอกช้ำจะยังอยากเสียชีวิตแล้วไปตัว คนอะไรน่ารู้และคงไม่เคยเคยเคยตอนที่แค่ผมมาสูงอยู่ไหนไม่เจอบ้านแม่แสงคนตายหัวใจใจนักเธอเสียดายทำไมเจอหน้าจะเจอคนวันก็ไม่ได้ เลีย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  อ๋อเลียเลีย หล่อดีอะไรก็ดีจะได้ไม่ดีที่มีผัวแล้วโอ้ใจฉันยังอยากเซลถึงมีผัวแล้วเอายาเอายาอย่าเคืองก็พอสิคำไม่ไม่ยังมันเป็นภรรยา ใจไม่ใช่ลูกฉันละมีสิทธิ์และจะฝันธรรมดา เอ็นดูคุณแม่จังเลยห้ามไปไหนนะอยู่ด้วยกันอย่าเลิกนะ ขอท่ากระโปรงบานๆหน่อยได้ไหมคะ กระโปรงบานๆกระโปรงยาวไปไหมคะคุณพี่ อะไรนะอะไรนะไม่เอาขอให้ดีได้ไหม อ๋อหักคอหักคอ โอ้ยได้เลยได้เลย เดี๋ยวคอให้ดีนะคะทำไม hardcore จังเลย มาถึงจะมาถึงจะหักคอนักร้องเลย เอาหักคอหัวมาเลย อันนี้ร้องก็เชิญนะคะ อย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ไป ไม่เห็นน้ำใจ รักแท้ พ่อแม่เน้นเล่นตา พ่อแม่มีเมตตา มีเวลาให้พี่เสมอ มีเวลาให้พี่เสมอ น้องจะเปิด
ให้มันเดิมสักนิดเป็นไร หรือมีงานหนัก เที่ยวเดินแจกรักเสียจนเป็นไข้ มาเยี่ยมมาหา ไม่ต้องงงนั่งทำตาปริบๆน้องอายุหกสิบ หกสิบแต่ก็ยังสวย ยังแต่งยังตึงดูดี หน้าเซ็กซี่คิ้วขมวย ยิ้มก็หวานด้วยตาป่วยยังลงตาแป๋ว เชื่อไหม อายุตอนนี้เข้าเลขหกแล้ว หกสิบยังแจ๋ว แจ๋วและยังจีบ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 แก่ยังนั้นนะน้องยังก็มันเอาอีตอนหกสิบ เธอถ้าพี่จะจีบหกสิบจีบได้ยังสวย
เพื่อนรังน้ำมีน้ำพริกเผาจำได้ไหมล่ะจะถึงหัวทะเลให้พี่คนวิ่งให้น้ำคนส่งพอถึงสายคงกระติ้งลงทงเทไปตักปริงกินคนละก็มองละกันเดียละก็น้องน้องสวนน้องเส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  เสน่ห์ในวันที่คนเราจะคิดถึงกันมากมายในตอนที่ไม่ได้เจอเราเธอเป็นอย่างไรคนใครจะกลัวเธอจะกลัวเธอจะไม่สบายร่างกายน่าจะหนาวแต่ขอขอแต่หายใจ คุยกันผ่านไหนคงไม่สนใจตอนที่ได้กอดเธออยากขอแค่ไปชิดกระซิบเบาๆว่าขอคิดถึงเลยน้องคนเป็นเขาอยากกลับไปสบลงคนที่ตักเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากมีคนเข้าไปกอดเธอ จะคิดจะกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไรคนใครเป็นห่วงคนกลัวเธอจะไม่สบายร่างกายน่าจะหนาวแต่ขอขอแต่ทางใจคุยกันผ่านไหมคงไม่สนใจตอนที่ได้กอดเธอ อยากมีคนเข้าไปกอดเธอ น้องสาวลำนี้ติดยาเราเช้าสักอย่างเราเข้าไปตักยา สักเองนั้นก็ องค์ยิ้มสาว เราไม่
อยากมาลงจักรยาน ลงพื้นน้องตันละลิงสองมือน้องยิงแม่บอกให้พี่ชาชา เส้นตาตรงที่ลิ้นเนื้อน้องนิ่มนิ่มนุ่มนุ่มใจตรง พี่ชายแอบมองน้องสาวพี่ชายแอบมองน้องสาวถึงเรียกข้าวและทำให้เบาใจดี เห็นล้อมันเข้าไม่ฟ้ามันไม่ยากยากเรามันเข้าไม่ฟ้ามันหวังอีกอย่างเป็นลมจักรยาน จักรยานพัดพาลมหนาวบอกยิงสาวตอนที่เบาคุกลิง ลงพื้นน้องตันละลิง ลงพื้นน้องตันละลิงสองมือน้องยิงแม่บอกให้พี่ชาชา
ที่หน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันเปลี่ยน อันนี้ได้ที่แล้วใช่ไหมคะ ได้ที่แล้วค่ะได้ที่แล้ว
ให้มันจะมา บอกว่าใครจองฉันตาเป็นมันฉันไม่ได้มากับใครทั้งนั้นฉันมาคนเดียวฉันมาเอามันมันอยากจะเดินให้ลืมคนที่ไป
ไม่ได้เธอเท่าไร
ไม่เมานะคะเนี่ย
ไม่ได้
จะบอกว่า
แต่ฉันนั้นมันก็ไม่ได้รักจริงน้องไม่ได้หวังจะลดอะไร
ไม่
ใครก็ไม่
หน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นก็จะทิ้งความกันจะให้หัวใจฉันเอง
เธอจะได้ไหมในวันที่ฉันไม่มี
ไม่ดีบางที
ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันเปลี่ยน
หน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจ จ้ายังไงจ้าทางไหน อ่ะ อ่ะ ตอนที่ควงกัน และขยันพูดซะเลย อยู่ให้พี่อยู่ไปไม่สนใจผู้ใด ไม่ต้องการท่องเที่ยว ไปก็ไปเที่ยวเมื่อคนมาก็เจอเขา ก็ทำยากตามที่เคยตั้งใจ พักหัวใจช่วย แต่อะไรคะ ไม่ได้เธอได้อีกแล้วใจโอ้โหเธอยาวใหญ่ขนาดนี้ยิ่งใกล้ๆเธอคนดียิ่งมีใจให้เธอมาพบ รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคืนเพลงมันเลงลงไป ปลุกฉันขึ้นมาใหม่หัวใจยังเต้นแรงเหมือนเก่า ใจเต้นรำอยู่ตามเพลงใหม่ไม่ห่วงเลย ไม่บอกเรา จากนี้ จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ ในที่นี้มีใครอีสานบ้างไหมจ๊ะ ยังไม่ได้ร้องในอีสานเลย ว่าใจเต้น บอกว่าใช่คนอื่นก็ไม่ ก็ว่าใช่เพราะว่าใจฉันเอง รักเสียงเพลงของเธอ ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจ ก็เธอดึงดูดขนาดนี้ยิ่งใกล้ๆเธอยิ่งมีใจเธอมาพบ หนูอยากได้ในนั้นน่ะ เดี๋ยวอะไร หนูอยากได้ในกระเป๋า ขึ้นมาใหม่หัวใจยังเต้นแรงเหมือนเก่า ฮัลโหลฮัลโหลอันนี้หลับอยู่ใช่ไหมคะ ไม่รู้ว่าเมื่อคนที่บอกของเรา จากนี้ จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ เล็กลงไป ปลุกฉันขึ้นมา หัวใจเต้นแรงเหมือนเก่า หัวใจเต้นรำกลางแสงไฟไม่มืดมนในเพราะเธอ จากนี้ จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา ใจเต้นรำอยู่ตามเพลงใหม่ไม่มัวมืดมนในเพราะ จากนี้ จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา มีเธอเป็นเสียงเพลง ใจ แค่นี้ยังไม่เหนื่อยเนี่ย เออแค่นี้ยังเหนื่อยไม่พอ
แต่ตอนตัดใจไม่เอาจะมายัดซองส่ง
เขียนจดหมายหน้าแน่เราจุ่มจุ่มจิ้มจุ่มจับรู้แต่ตัวกับรอยยิ้มจิ้มไม่อยู่ไม่ลงจนจนจนแจ๊บใจใจ ใจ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 โอ้ อยู่บางนาของเราอยู่บางไหนไปทางไหนอยู่บางรักที่รักใครอยู่บางไหนอยู่บางหู ชอบไปหูบ้าน อยู่บางโนนร้องพี่อยู่บาง บายบาย มีใครให้คนนี้